โอเคตัดไปหน้าตัดไปหน้าดูอันนี้กันไหนดูดิซับเปิดแล้วโอเคเสียงขอดู่อยดิซ้อนแลบสิบนาทีเนี่ย 等瓦尔特，我们找到了阿拉你,是你这是什么？什么联动方案：崩坏三和星穹铁道。阿迪卡。虽说这次联动只是一次尝试，但我还是准备了好几个方案。创意是主观的，也想听听你的看法。呃呃，你展开讲讲。第一个方案，我要瓦尔特展开，他是连接两边的重要角色，来当联动主角，合情合理。我们想通过杨叔探讨一个经久不衰的主题：回家。 威尔 <Will S 2> 得回班。奈要得回班了呢。你可以回家了。威尔，你得翻吗？还是你躺下睡？丹恒找到了当时跟你一起上车的男人，只是，喂，<laughs> 他已经死了。哈哈哈哈哈哈！阿里老伙计，咦、啊，要 <Yeah. S 2> 不是你这红钢身体还有用，我真想把你丢太空里。 จะไปขี่เป็นมูลนิเลยจ้บัวอาไทว่า,า,วาจอะไรวะไขี่เป็นมูลนิเลยเอเราให้เราให้สปาร์เกิบอกพิกัด这一切都是假的。呃，这跟花火有什么关系？ 呃，uh, 我是想，那如果我们把瓦尔特回家的这段戏给拍了，那以后铁道的主线不就永远缺失了这一段吗？<laughs> 要不你再讲讲其他方案？我光了。呃，uh, 没事，我还有第二个方案。这 Plan B 情节更番外，冲突更直接，观感更刺激，侧重于两部作品碰撞出的化学反应。这听起来不错呀。我们打算。 让两边的主角团打起来。我的星穹列车对战 XSPS，维亚零到谁能站在崩溃之巅？下面有请选手依序入场。全雷打太弱了。阿雷达。怎么叫做放球？火急！皮拉皮亚娜对阵开拓者，以世界之名。什么？迷你世界之名。好、uh, 啊。两、er、代、well,。双、wow. c แฉกเหตุผลทั้งสองคนเยโด้ไฮเปียเสกับแอสเตลเอกเทสที่ไม่โก้ไม่ได้ที่ไม่โก้งานนี้ได้มีตกรถไฟคู่อะโอ้โหพี่เบ็นประานดันหนึ่งวัตส์เฟิงเทียอะไรเนี่ยผู้สุดท้าย 啊！我打福华，真的假的？怎么样？来 <laughs>、哎，<laughs> 三月七打福华。那他为什么要来？<noise> <laughs> <laughs> 我都不知道怎么拍。要不吃饱了的三月七打没吃饭的福华、啊。 感觉还差点。<哇>那吃饱了的三月七打没吃饭，只用单手的腐华啊啊！啊要不吃饱了，然后睡了个好觉的三月七，打十天没吃没睡花火变的腐华，不是打成斗兽了？<laughs> 花火是哪来的？<laughs> 哎呀，我不是不能说服自己吗？你还有其他方案吗？哎，没想到阿吉老师如此注重逻辑，没关系。 下一个方案，这个方案完全按照真实社会实践改编，聚焦当下年轻人最关注、最热议的话题。嗯，那什么呀？职场魔幻现实。告诉大家一个坏消息。<music> yeah。我们十三事业部的绩效会和猎手事业部 i h o 业绩更差的部门。y e 公司会采取末位淘汰。一定要这样吗？ 呜，想艾莉西亚吧，想艾莉西亚。扔进来就遇上这种事。查我想聊什么？这公司孽障深重，失控你需要武器，给你。或许你知道，还存在另一个。艾我们心有灵犀呢。其实大家不必面对这样艰的局面。这场裁员被我们看了了啊。了我们看啊，这玩 โคตรแบบมัลติเวิร์สกับจัดอะรวมเกมกันเลยดีกว่าเอาตรงบ้างไม่จะเป็นสัวยอดกมมือถือเลยรวมสองเกมเข้าเป็นเกมเดียวลย 十月三十一日，你有一个新的会议嘿，hey, 怎么样？双线叙事齐头并进，每个人都是主角。检查又爆了，我还没保存啊！啊、oh, 欸，不哎，最后这场裁员戏呢，可是花火的一场好戏。还没 save 工单又花火啊？你甩那叫啥呢？主要是因为虽然穿着制服的英杰和星河猎手给人感觉吸引力很大。 但是整个故事感觉有点压抑过了，缺少了一点欢愉。你说日子本来就苦，大家不爱看沉重的是吧？要不这样，第四个剧本我保证足够欢乐。展开讲讲。听好了，在平平安安咳咳，不对，在平平安安、美美丽丽的天命总部，一个再平常不过的早晨，突然。 出现了一具尸体，众人上前<么>去辨清一看，<么>死的竟、就是 <c oughs> 奥托阿波卡蒂斯。什么玩意儿？我死了？从此天下大乱。为查明真相，一个个神探那是轮番登场，用尽浑身解数。且看，詹天神探黑客面满星象。 八字神探松雀，手眼通天。哦 <music>，不，不，不，它就是神探李出现在每一个案发。不是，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 不不是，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 不 โอ้นี่มันคอแลแลแฟนเซอร์วิสของซีรีสหงใหเลยดีกว,ว่าท่านก็ได้แบบเงยหันคอยๆรมแบบ่เปิดกคๆเลเล็กยๆเปคยเอคอเอค

罪案故事片。阿切亚刚关地。死者背后多处中弹，嗯，应该是自杀。啊，<唉>这人也没救了。围绕沧海市发生的连环犯罪事件，<laughs> 罪案局迟,迟迟没有进展。侦查行动暴露了，我怀疑我们局里有内鬼。你他本在？收手吧，阿史。

สุดยอดอภิมหาไม่เคยเจอยิ่งกว่ามาเวลยูนิเวิร์สโอ้โหระเบิดไมคเคิลเบย์เฮี้ยโอ้โหลงทุนเฮี้ยแอดกองวิ่งเลยแอดแอดกองวิ่งหนีวิ่งเร็วนะเราจะระเบิดทำไมวะ 我仔细盘过，我了。我仔细盘过我的的 <laughs>、啊。我仔细盘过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 。我仔细了。过。我仔细盘过。我我仔细就过。我仔细我仔细盘过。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 我我已经努力过了。了他根本听不进去现在方案交上去了你想盘也来不及了

ไอ้รู้แล้วใครตีมอย่างนี้ไม่ใช่เลยเฮียโอ้ตีมนี้มาได้รู้ทันทีว่าใครอะโอ้มามาดูกันอีกรอบหนึ่งมาดูกันอีกรอบหนึ่งเราจะมาเก็บรายละเอียดโหแต่แบบคือแบบโคตรอภิมาหาคอแลแลบที่ 哦，好，f a n Service、Club <noise> Fan <noise> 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 s e r v i c 我我我我感觉 s e r 地球，你可以回家了。这是什么？联动方案：崩坏三和星穹铁道。<noise> 虽说这次联动只是一次尝试，但我还是准备了好几个方案。创意是主观的，也想听听你的看法。 <noise> 呃你展开讲讲。第一个方案，我要瓦尔特展开，他是连接两边的重要角色，<laughs> 来当联动主角，合情合理。我们想通过杨叔探讨一个经久不衰的主题，回家。我也没想到会这么突然，但瓦尔特，你可以了。w 回家了。还有，丹恒找到了当时跟你一起上车的男人。<laughs> ออไอเนียมันดาวไอดีดาวดวน้ำแข็งเปล่าไจะวอยอาใครแบบทำไมมันนอนเป็นผักเลยเะตายแล้ววย <c oughs> อาใคตัดต้นไม้ What the fuck คงิ刚身体还ห用我真想把你ด太ออกเดินทางกลับบ้านอไอ้เฮียไม่ขี่เป็นมูลนิธเลยเชฟ <laughs> ไอ้ฉากนี้มันขี่เป็นมูลนิธเลย我要回家เวลว่ะนี่เป็นไงเขียนด้วยองกายแพ็กเตอร์แดงวงกายสตาร์เร็วโอ้โหผมว่าแม่งรวมเกมียร์มาทะ่เออทำขนาดเนี้ย วายาใครคนรู้ป่ะเอ้ย怎么样เอ่ออย่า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  Let's go home ว oh. hey, uh, ิจิกาโอ้เอ้ย怎么样เอ่อเจมส์เนี่ยเรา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 

แล้วเคลียร์หน้าแบบเป็นเคลียร์หน้าล่างแบบไอ้นี่เลยนะเคลียร์หน้าบีเลยนะเคลียร์หน้าล่างบีอันนี้ฮาจริงบอกนักกู้ไอันนี้อันเชิญให้เห็นผล้นักคู่ชอบมากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ ไปไม่โกะนะไปไม่โกธแต่ไปไม่โกธฝั่งซาเลวจะ,จะจะอะไรวะจะสาวฝั่งแต่เนี้ยมันจับคู่ยังไงวะมันเอาพี่เมย์มามาตีดันหนึ่งก็คือเอามังกรลบมังกรเงี้ยคิดได้ไงวะ ให้เจ็ดมีนาสู้ฟูอ่ะอุ้ยเนี่ยไฟมอสเนี่ยแต่ไฟมอสแบบเห็นแค่สี่คนเองนะมีมีโเบียสมีเควินเอลิเซียสากกุล่าโอ้โหแต่คิดถึงกิติึเอลิเซียมากเลยอ่ะ คิดถึงเอลิเซียมากเลยอ่ะเนี่ยเอลิเซียนั่งกับคาบก้าเนียโอ้ไม่นึกว่าแบบชาตินี้จะได้เห็นแบบซีนนี้ซีนที่เอลิเซียนั่งกับคาบก้าที่แบบมาจากออฟฟิเชียลเลยนี่ยเนี่ยซิวคีวินนมันคือแบบชาตินี้ผมไม่นึกว่าจะได้เห็นเลยเนี่ยคือแบบโคตรซูปเปอร์คอเล็บอะ คือแบบไม่ได้คอแลแลบเอามานแค่ตัวละครสองสมตัวเหมือนรอบเกณฑ์ชีนะที่แบบมาสองตัวจะไม่มีฟิตกับอ่าไอ้นี่อะไรนะมีฟิตกับเครือฉิงใช่ไหมไอ้นี่รู้สึกว่าไม่เอามาเล่นกันหมดเลยอะหูนิวินชิงไปทอละเฮ้ยเบ๊อแล้วเบ๊อสุดแล้วว่าก้าวตอไปจริงหวัง这一刻หูจะแบบชอบมากเลยอะ่ะเอาคู่ไวฟ์ฟูมายืนคู่อะ่ะ可以永远停留下去啊 我想，我也会做出和你一样的决定。五年场会，年我感开只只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 只会只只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 只 เฮ่ยสิบแปี่พฤศจิกาจริงไ้มเนี่ยยัมาจริงก็ไม่นานนะอีกไม่นานนะอ่าไฟตกยังไม่ทันเซฟงานอเนี้ยน่าจะเป็นการบอกใบแล้วว่าแพดน่าจะมาช้ากว่าปกตินะเพราะว่าต้องทำทำใหม่ไม่ได้เซฟงานล้วเนี่ยเรียบร้อยเอ๊ะ最后这场裁员戏呢，可是花火的一场好戏不是怎么又花火 เฮดนี่แล้คือออตโตต้องรับจบทุกงานเลยไอ้พวกแบบไอ้ไอ้เวลาที่แบบเล่นเป็นแบบศพเล่นเป็นแบบสอบทรายรับจบทุกทีนั是奥托阿波卡蒂斯什么玩意我死了大从此天下大乱为查明真相且看詹天神态黑变懒形象 ไอซามอนกับซองแล้วประเด็นคือคอแลบเนี้ยมันไม่ได้แบบเอาตัวละครคือคือนอกจากเคียนาบีอ่ะผมเห็นว่าแบบเอาตัวละครพาร์ทสองมาแบบมาเล่นอ่ะตั้งแต่เทเลซ่าล่างแบบอะไรยังไม่ได้นอนเทเลซายังไม่นอนกับซองคิวที่แบบเพิ่งมาเมื่อแพทที่แล้วอ่ะคือแบบสดสดร้อนร้อนน่ะสายตาที่มองเห็นทุกสิ่งมาเอย่า ทฟ้าเรยกชื่อกมาเชื่อกันาไอ้เนี่ยที่คือมแบบร,ว,รวชา,ากับฝาแฝอ,อตโต้เขามันจะเขียน,น,นเรง,งไงวะแล้วมีชายังนอนอยู่ที่เดิมเลยนะยังนั่งอยู่ที่เดิมหนี่ไม่มีเลยปหแต่ชอบชอตด็อดดีมาก ชอบช็อตนี้มากชอ,ชอบชอบช็อตนี้มากมากเลยอ่ะยัดในที่สุดยัดต้าเราเราก็กลับมาทีละแล้วแล้ว,แล,วแล้วไม่ใช่ซูชางแบบองค์ไกลเตอร์นะเป็นเป็นซูชางแบบของอะไรวะของสตาร์เรวไอไอสองคนเนี่ยถ้าในเกมเดียวกันอแะบบไม่ไม่ถูกกันเว้แต่แม่งแบบแต่คือคือเอาเอา ซูชางในสตาร์เร l มันจะไปตูวะกันแล้วแล้วจินเว่ยไม่ใช่ล่างนกนะเป็นจินเว่ยล่างซิกมามาห้ามแบบตำรวจร้อมไปหมดแล้วคือคืซูชางบทบทบาทซูชางในอในในสตาร์เร l กับไอ้ฮงไกเตอร์จะต่างกันนะเตอในฮงไอในสตาร์เรีวอะสูชางจะเป็นตัวละครที่แมันดุดแกงบ่อยมาก เหมือนโดนบดเหมือนโดนเหมือนบดโดนส่งมาให้แกงอ่ะตั้งแต่แบบนั่นแล้วอะแพแพดที่มันแบบทำทำ,ทำเรื่องผีอ่ะต้องปล่อยผีวีมาสูช้างมันโดนผีหลอ,อกสรบเลยสูช้างไม่ไม่ชอบเรื่องผีอยู่แล้วเ <c oughs> นี่ยไมนคิดได้ไงวะไปเอาตัวละครอู้งานสองตัวมาเจอกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ,ะอ่ะอก็สลุเช่ อยากมั่อยู่แเอเอาตัละครเอาตัละครคขี้เกียจทำงานสองตัวมามาคู่กัน <c oughs> คือแบบผมแบบเรื่องสุดยอดเลยมันรู้จักจับคู่อะคือแบบมันทําให้ผมคิดว่าแบบเฮ้ยหรือว่าการที่เขาทําเทลิล่างนี้มามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญวะมันเป็นการวางแผนมานานแล้วหรือเปล่า คือแบบมันจังบางอืญแบบมันจับคู่ได้บางอื่นมากนะแบบมันเอาแบบตัวละครอู้ง,งานมาเจอแบบตัวละครอู้ง,งาน <c oughs> มันวางแผนมานานแล้วหรือเปล่าเนี่ย <c oughs> เพราะว่าแบบถ้าเรารู้จักเทรีเทรีไม่ใช่คนที่แบบจะอู้อู้งานอะไรขนาดนั้นอะแต่พอมาอยู่ในร่างเนี้ยเราแบบเราติดเรียกเทรีว่าเทลีอู้ง,งานเล่งปันไอ็อตเนี่ยฮะ เออที่นี่是怎么样最后一幕决战就在这儿拍ไอ้จอตเนี่ยผมว่าจริงๆปะเขาสง่งเขาสั่งให้ตัวไอเขาสั่งให้สองคนเนี้ยเดินเข้าไปในฉากเว้ยแล้วไม่ไม่บอกหรอกว่ามีระเบิดพอพอมีระเบิดนะโอ้ม <laughs> โอไม่ไม่ใช่ซีจีเลยนะของจริงกันนะเออแอดกล้องแอดกล้องบอกกูไปก่นอนอะ 哎，哎，哎，哥，我，我，我真的想尽力帮你，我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 ， อยก改也来不及了โอ้สิถ้ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นมานี่น่าจะฟังออกนี่เป็นภาษาจีนตอนแรกเลยฟังไม่ออกนี่ย้อนเวลาไปปี2018ัสโอ้โหสองพันแี完了赶紧发给大卫这版一定能行โอ้แล้วก็ ยืนยันนะว่าสปาร์คูลมาเน่ยเปิดตัวท่านสปาร์คิลในฮงไกแปกเตอร์7.9วันที่28 28เดือน11โอ้ก็ถือว่าถือว่าไม่นานเกินรอนะแค่แค่เดือนกว่าๆเองนิดเดียวเองคือแบบแพดหน้าเป็นแบบแพทที่เราต้องแบบมาวอ์กัน,นวอ์แบบสงครามแย่งอาร์ตบุ๊กกันเน่ยผ่านไปแพทเดียวเท่านั้นนะ กลับมาคอแลแลบเลยเผล่อตอนนั้นอนะฮงไกซ่ารเรีวีคอแลแลบคอแลแลบอันนี้กันปะเนี่ยถ้าทำนี่โคตรพีคเลยนะพีคมากๆเนี่ยนะถ้าคอแลแลบต้องสองเกมพร้อมกันอนะต้องรอดูนะประมาณประมาณสักสองแผ่อะผมผมว่าคอแลแลบเนะี่ยถ้าจะทำให้มันยิ่งใหญ่นะมันต้องทำสองสอง,สองเกมพร้อมกันเว้ยแม่งจะไฮมากผมคิดสภาพดิวงการเกมมือถืออะคือแบบ ผมว่าไม่เป็นการคอแลแลบที่อลังการมากๆเลยคนะือคือไม่รู้ส่วนตัวเป็นแฟนซีรีคงไก่เปล่าคือแบบมันมันคอแลแลบแบบผมรู้สึกว่ามันคอแลแลบได้อลังการมากๆอ่ะโกเคกลับมาโอ้แ oh, ม่งตื่นเต้นมากเลย <c ười>